จริงๆค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นฟาร์มแรกของประเทศไทยเลยนะคะ กับฟาร์มโคนมไทย-เดนมาร์คค่ะ
มีความสุขทั้งคนแข็งแรงทั้งกายและใจ ร่างกายสมบูรณ์ไม่มีโรคภัย พวกเราคนไทยโชคดีที่มีนมของพ่อ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันบุกมาถึงฟาร์มโคนมไทย-เดนมาร์คอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะคะ ซึ่งที่นี่มีความสำคัญเพราะว่าเป็นฟาร์มโคนมแห่งแรกของเมืองไทย และปีหน้านั้นก็จะมีอายุครบ 50 ปีแล้วนะคะ ที่สำคัญในอนาคตนี้เขาเตรียมที่จะผลักดันให้ฟาร์มโคนมแห่งนี้นั้น เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรกรด้วยค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมาย้อนรอย 50 ปีอาณาจักรฟาร์มโคนมไทย-เดนมาร์คกันค่ะ เนื่องในโอกาสที่องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสค ผู้ผลิตและจำหน่ายนมไทย-เดนมาร์คสัญลักษณ์วัวแดง มีอายุครบ 50 ปีในวันที่ 16 มกราคม 2555 นายนพดล ตันวิเชียรรองผู้อำนวยการทำการแทนผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย ได้เชิญสื่อมวลชนร่วมกิจกรรมย้อนรอย 50 ปีอาณาจักรฟาร์มโคนมไทย-เดนมาร์ค ณ อสค.มวกเหล็กจังหวัดสระบุรี โดยผู้บริหารอสค.ได้พูดคุยถึงนโยบาย ความก้าวหน้า การผลักดันในฟาร์มโคนมแห่งนี้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร พร้อมผลักดันนมไทย-เดนมาร์คให้ก้าวหน้าต่อไปอย่างมั่นคงและยั่งยืน
ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งซึ่งอสคจัดขึ้นนะครับ เพื่อจะ รณรงค์ให้ คนมาเที่ยวในประเทศมากขึ้น ประกอบกับอสคเนี่ยมีทัศนียภาพที่สวยงาม มีอากาศที่ดีมีโอโซนในอันดับ 7 ของโลกนะแล้วก็เรามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานแล้วก็ เป็นที่ชื่นชม โดยเฉพาะในเรื่องของกิจการ การเลี้ยงโคนมซึ่งเป็นอาชีพพระราชทานนะครับ จากภูมิหลังต่างๆ และองค์ประกอบต่างๆเราเห็นว่า ถ้าพัฒนา การท่องเที่ยวขึ้นในอสคก็จะเกิดประโยชน์ แล้วก็ทำให้เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อองค์กรเราด้วยนะครับ
โดยภายในฟาร์มโคนมไทย-เดนมาร์คแห่งนี้นอกจากจะมีกิจกรรมการเรียนรู้ที่ทุกคนจะได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติที่รายล้อมด้วยภูเขาสายน้ำและเมฆหมอกที่พัดผ่านมาจากเทือกเขาอันศักดิ์สิทธิ์ของมวกเหล็กแล้ว ยังได้ทราบประวัติความเป็นมาของการก่อตั้งฟาร์มโคนมไทย-เดนมาร์คฟาร์มต้นแบบแห่งแรกของเมืองไทย การก่อเกิดโคนมอาชีพพระราชทาน และแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามที่ละครหลายเรื่องได้เคยมาใช้พื้นที่ในการถ่ายทำได้ทำกิจกรรมต่างๆแบบวิถีชีวิตชาวฟาร์มเช่นรีดนมโคและชมการบ่งบาดโค ได้กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลหลวงพ่อบุญลือและแม่ตะเคียน ได้ชมแปลงน้ำพุธรรมชาติของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรอสคและที่สำคัญที่สุดคืออาคาร 1962 อาคารประวัติศาสตร์ อาคารแห่งแรกของการก่อตั้งฟาร์มโคนมในประเทศไทยค่ะ ส่วนภาคกลางคืนก็มีการจัดงาน Cowboy Night Party โดยจำลองเมืองคาวบอยขนาดย่อม พร้อมโชว์ line dance เอกลักษณ์การเต้นแบบฉบับของคาวบอย และการแสดงโชว์ Wild West อาทิการควงไฟ การขี่ม้า โยนห่วง และการควงปืนค่ะ สำหรับนมไทย-เดนมาร์คเป็นผลิตภัณฑ์นมที่อยู่คู่คนไทยมาร่วม 50 ปี ได้ผลิตนมสดแท้ๆ 100% ไม่ผสมนมผง หล่อเลี้ยงชีวิตคนไทยให้มีนมไว้บริโภคอย่างเพียงพอ โดยไม่ต้องนำเข้านมผงจากต่างประเทศ สามารถช่วยลดการสูญเสียเงินตราของประเทศ และยังช่วยสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมไทยได้เป็นอันมาก ซึ่งการที่ประเทศไทยได้มีการผลิตนมเป็นของตัวเองทำให้เกิดอุตสาหกรรมการผลิตนมครบวงจรของประเทศไทยแห่งนี้ กลายเป็นที่จดจำและได้รับความนิยมจากผู้บริโภคจากรุ่นสู่รุ่นตราบจนปัจจุบันค่ะ ต้องบอกว่าฟาร์มโคนมไทย-เดนมาร์คแห่งนี้นะคะยังคงรักษาธรรมชาติได้อย่างสมบูรณ์ทำให้เรานั้นได้มีโอกาสที่จะสัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดนะคะรวมถึงกิจกรรมต่างๆที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นการชมทุ่งหญ้าชมฟาร์มโคนมและอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะอย่างเช่น การขับรถ ATV ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะก็อยู่ใกล้ๆกรุงเทพมหานครนี่เองค่ะสำหรับฟาร์มโคนมไทย-เดนมาร์คอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีค่ะ กิติพงษ์เปรมใจชนถ่ายภาพธนิกาจาละทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง TNN 24 รายงานค่ะ